สรุปราคาผักวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ เก้า บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ แปด บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกูดกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ ห้า บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ หกสิบ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบแปด บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สิบแปด บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกขี้หนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบ บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาท ถั่วดำแห้งกิโลกรัมละ เจ็ดสิบหก บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท บวบงูกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ชะอมกำละ สิบห้า บาท ดอกแคกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ แปด บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ สิบสอง บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ฝักสะตอกำละ ห้าสิบ บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะรุมไม่ปอกเปลือกกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท มะรุมปอกเปลือกกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ สิบห้า บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ สามสิบ บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ฟักทองทองอำไพเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองคางคกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบห้า บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สองร้อย บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท ดอกสะเดากิโลกรัมละ สิบห้า บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ สิบบาท สายบัวลอกกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบ บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ หกสิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์กลางกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่งจุดห้า บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ สองจุดหนึ่ง บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สามจุดสาม บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ หกสิบ บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบสี่ถึงสิบห้า บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหกถึงสิบแปด บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท ถั่วลิสงสดถังละ สิบ กิโลกรัมถังละ สามร้อยสี่สิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ สามสิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ หกสิบ บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง หกร้อย บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ สามสิบ บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ ห้าสิบ บาท จบการรายงานราคาผัก สำหรับท่านใดที่พลาดไม่ได้รับชมรับฟังราคาผักของเมื่อวานนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังคลิปถัดไปได้เลยครับ สรุปราคาผักวันนี้ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบห้า บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ แปด บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ แปด บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกูดกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ หก บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ สิบแปด บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สามสิบ บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท รากผักชีกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ สิบหก บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ สามสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกขี้หนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบ บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาท ถั่วดำแห้งกิโลกรัมละ เจ็ดสิบหก บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท บวบงูกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ชะอมกำละ สิบห้า บาท ดอกแคกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ สิบ บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ สิบสาม บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ฝักสะตอกำละ ห้าสิบ บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะระจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะรุมไม่ปอกเปลือกกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท มะรุมปอกเปลือกกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ สิบหก บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สิบสอง บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ สามสิบ บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบห้า บาท ฟักทองทองอำไพเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ฟักทองคางคกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบห้า บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ สิบหก บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สองร้อย บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท ดอกสะเดากิโลกรัมละ สิบห้า บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ สิบ บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบ บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ หกสิบ บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เห็ดฟางเบอร์กลางกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เห็ดมะนาวเบอร์เล็กลูกละ สิบห้า หนึ่งจุดห้า บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ สองจุดหนึ่ง บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สามจุดสาม บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบ บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ หกสิบ บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบสี่ถึงสิบห้า บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สิบหกถึงสิบแปด บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท ถั่วลิสงสดถังละ สิบ กิโลกรัมถังละ สามร้อยสี่สิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ สามสิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ หกสิบ บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง หกร้อย บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทต่อเข่ง เข่งละ เจ็ด หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ สิบห้า บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ สามสิบ บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ